สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องนะครับ มาเบิ่งที่ดินนะครับ สวยๆ นะครับ เพิ่นขายแปลงนี้นะครับ แปลงนี้ขายนะครับ ที่ดินสวยมากนะครับ พี่น้อง ที่ดินสวย พื้นที่เหมาะสำหรับเฮ็ดบ้านได้พี่น้อง ทำบ้าน ปลูกยาง ปลูกยูคานะครับผม แล้วก็ปลูกมันปลูกหยังนี่ก็ได้นะครับผม เนื้อที่ 13 ไร่พี่น้อง เนื้อที่ 13 ไร่ 1 งานเนาะ อยู่อำเภอเมืองครับ อำเภอเมือง จังหวัดสระแก้วนะครับผม เดี๋ยวผมหยิบผ้าเบิ่งในโฉนด อ่ะ โฟกัสมานี่ อันนี้นี่ตามแผนที่พี่น้อง จะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะ นะครับผม ฝั่งทางขวามือผมเนี่ย ติดสาธารณะ ติดสาธารณะตลอดเลยพี่น้อง ถึงสุดพุ้นละพี่น้อง พี่น้องที่สนใจนะครับผม พี่น้องที่สนใจที่ดินแปลงนี้พี่น้อง พี่น้องก็โทรมาหาผมนะครับ 089 นะครับผม 252 7206 นะครับผม 089 252 7206 นะครับผม แปลงนี้ประกาศไว้อยู่ที่ 220,000 นะครับผม 220,000 นะครับ ต่อ 1 ไร่นะครับ เนื้อที่ 10 กว่าไร่เนาะ 13 ไร่ 1 งาน อ่ะ เดี๋ยวยางไปเบิ่งตรงนี้หน่อยหนึ่ง ตรงนี้เป็นเสาเขตนะครับ ด้านทิศตะวันตกพี่น้อง แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นสาธารณะเนาะ สาธารณะยาวมานะครับ ยาวมาที่ สาธารณะยาวไปนี่นะครับพี่น้อง สวยสวย ที่ดินสวย น้ำบ่ท่วมพี่น้อง น้ำบ่ท่วม ปลูกบ้านได้นะครับ เฮ็ดได้หลายอย่าง เฮ็ดได้หลายอย่าง ปลูกยางก็ได้นะครับ ยางก็สวยที่แถวนี้ ปลูกยางพารา ปลูกไม้กระดาษนะครับ หรือว่ายูคาเฮาครับผม พี่น้องที่สนใจก็เดี๋ยวถึงคุยกันในไลน์ก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้าพิมพ์เบอร์ผมเนี่ยนะครับผม จารย์ต้อยสบายใจไทบ้านเนี่ย เขาก็จะ ไลน์ก็จะเด้งขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราคุยรายละเอียดกันในไลน์นะครับผม ถ้าอยากมาเบิ่งแปลงเบิ่งหยังก็เดี๋ยวจังนัดกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ เอาส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องนะครับ ขายที่ดินแปลงนี้นะครับผม เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้านะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม